สำหรับคลิปนี้นะคะ หลายๆท่านที่ถามเข้ามาส่วนของ ดอกไม้กระดาษสาแท้ 100% นะคะ วิธีการเก็บรักษาเก็บยากไหมนะคะ อายุการใช้งาน นานไหมนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างอย่างไรกับกระดาษสาทั่วไปนะคะ เจี๊ยบขอตอบข้อแรกก่อนเลยนะคะ ว่ากระดาษสาแท้ 100% มีความแตกต่างกับกระดาษสาทั่วไปคือนะคะ สาแท้ 100% นะคะ จะใช้ เยื่อของปอสานะคะ มาทำเป็นแผ่นกระดาษนะคะ แล้วเอามาตัดขึ้นรูปเป็นดอกไม้นะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะคือดอกกุหลาบ mini rose ค่ะ ขนาด 1.5 เซนนะคะ แบบนี้นะคะ ขนาดของ mini rose 1.5 เซนค่ะนะคะ ขึ้นรูปดอกเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเก็บรักษา นะคะ วิธีการเก็บรักษา ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ เจ๊แพ็คแบบนี้นะคะ ให้เก็บไว้ไม่โดนความชื้น ไม่โดนน้ำนะคะ ไม่เปียกน้ำนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะนะคะ จะไม่มีปัญหาในเรื่องของสีรูปทรง นะคะ ตราบเท่าที่เราจะใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คืออายุของตัวของกระดาษสาแท้ 100% มีความแตกต่างอย่างไรกับสาทั่วไปนะคะ กระดาษสาทั่วไปของเขานะคะ จะมีความยืดหยุ่น ความเขาเรียกว่าความคงทนนะคะ ความเหนียวของตัวในตัวกระดาษนะคะ ถ้าใครที่ได้ลองใช้นะคะ ดอกไม้ของเจี๊ยบนะคะ เป็นงานกระดาษสาแท้ 100% แล้ว จะเข้าใจว่ามีความแตกต่างอย่างไร อีกส่วนหนึ่งเรื่องสี เรื่องสีสันนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในสีอะไรนะคะ จะมีความละมุนเนาะ จะมีความละมุน นะคะ ขึ้นรูปงานต่างๆได้ไม่ยุ่งยากนะคะ แมทสีได้ง่ายค่ะนะคะ อันนี้คือข้อดีของกระดาษสาแท้ 100% อีกส่วนหนึ่งคือความเป็นฝุ่นนะคะ ในความเป็นฝุ่นมันจะมี ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะคะ มีในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก ถ้าเทียบกับสาผสมนะคะ หรือสาทั่วไปนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าใครที่ได้ลองใช้แล้วจะเข้าใจว่า กระดาษสาแท้ 100% นะคะ งานของเจี๊ยบเป็นแบบไหนนะคะ มีความ สีนะคะ สีเขาจะมีความละมุนค่ะนะคะ ขึ้นรูปงานต่างๆ เราเอาไปขึ้นรูปชิ้นงานต่างๆ แมทกันได้ไม่ยุ่งยากเลย แมทกันได้ทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มสีอ่อนนะคะ จับโทนได้ไม่ ยากค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ ที่เห็นตรงนี้คือ mini rose ค่ะ ดอกกุหลาบขนาด 1.5 เซนนะคะ อายุการใช้งานตราบเท่าที่เราจะเก็บรักษาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กระดาษสาแท้ 100% ยังไงก็ถูกน้ำไม่ได้นะคะ ไม่โดนความชื้น ไม่โดนน้ำนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงความทนทานจะรับประกันเลยนะคะ รับประกันการันตีเลยค่ะนะคะ ลองดูนะคะ ชุดนี้ที่เห็นนะคะจะเป็นดอกกุหลาบ ขนาด 1.5 เซนนะคะ mini rose ขนาด 1.5 เซนค่ะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีสันดูไม่ยากค่ะ แล้วก็ใช้งานนะคะ เอาไป match กับโทนสีต่างๆได้ง่ายค่ะ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบขึ้นรูปงานได้สวยงามมากค่ะนะคะ อันนี้คือ กระดาษสาแท้ 100% นะคะ ตอบคำถามให้แล้วสำหรับหลายๆท่านที่ทักเข้ามาถามเจี๊ยบในส่วนของงานกระดาษสาแท้ 100% เรื่องของอายุการใช้งานนะคะ เรื่องของความแตกต่างระหว่างสาทั่วไปนะคะ แล้วก็การเก็บรักษานะคะ การเก็บรักษาก็อย่างที่เจี๊ยบบอกนะคะ ให้อยู่อุณหภูมิปกติ ถ้าหากว่าไปแบบนี้เจี๊ยบแพ็คไปแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็เก็บแบบนี้เลยค่ะนะคะ ชอบโทนสีอะไรนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ลองดูนะคะ เลือกใช้ดูค่ะ กระดาษสาแท้ 100% ค่ะ